สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องเพ็ชร ท่าแร่ ชาแนลทุกท่านครับ วันนี้เพชรได้ไปแวะที่วัดมาแล้วถ่ายภาพบรรยากาศที่วัดมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ บรรยากาศที่วัดนะฮะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้แล้วก็ อ้อมล้อมไปด้วยภูเขานะครับ ก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็คือว่ามีญาติโยมนะฮะมาที่วัดแล้วอยากจะใช้ห้องน้ำเผอิญห้องน้ำไม่มีน้ำก็คือน้ำไม่ไหลนั่นเองครับ ช่วงหน้าแล้งจะเป็นแบบนี้แหละครับ เพชรก็เลยอยากทำวิดีโอนี้นะฮะชวนทุกท่านนะฮะมาร่วมทำบุญกันนะฮะ ด้วยเหตุปัจจัยที่ทำให้เรามาพบกันในชาตินี้นะครับ เพชรว่าย่อมไม่มีเหตุบังเอิญนะฮะ มันต้องมีเหตุการณ์ในอดีตที่เราเคยร่วมบุญกันมา แล้วกลับมาพบกันอีกครั้ง ได้ทำบุญร่วมกันอีกครั้ง ครั้งนี้เราได้จุดที่ต้องการจริงๆ ก็คือเรื่องน้ำใช้นี่แหละครับ เหมือนเราไปซื้อปลาที่เขาขายในตลาดนะฮะ คือเขาขายมาเพื่อค่าทำอาหารใช่ไหมครับ ไม่ได้มาปล่อยนะฮะ แต่เราซื้อไปปล่อยลงแม่น้ำนะครับ แทนการที่ซื้อปลาที่เขาเตรียมไว้ในถุงเพื่อเอาไปปล่อยนะฮะ ปล่อยลงแม่น้ำนะฮะ ก็คือมันตรงจุดนั่นเองนะครับ เพราะว่าการที่เรา ทำบุญเรื่องน้ำนะครับ มันเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวก ในทุกๆที่ครับ ไม่เว้นแต่ในวัดในบ้านก็เช่นกันนะฮะ น้ำทำให้เกิดความชุ่มชื้น ชุ่มเย็น การอำนวยความสะดวกในวัดย่อมมีกุศลนะครับ ทำให้เราทำอะไรไม่ติดขัด เราจะเห็นบ่อยๆนะครับ เวลาทำบุญมักจะมีน้ำดื่มเสมอ แต่ยังไม่ค่อยเห็นน้ำใช้มากนัก เรื่องนี้นะครับมีตั้งแต่มาสมัยพุทธกาลแล้วนะครับ และยังเป็นความเชื่อที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา เช่น เคยมีเรื่องเล่าว่ามีหญิงนางหนึ่งได้ถวายน้ำที่สะอาดแก่พระภิกษุสงฆ์นะฮะ เพื่อให้คลายความกระหายและให้ความชุ่มเย็น โดยพระท่านก็ได้อนุโมทนาและให้พรแก่นางว่าให้ชีวิตมีแต่ความสุขสงบร่มเย็น ประดุจดั่งน้ำเย็นที่ถวายให้ และเมื่อนางตายไปก็ได้ไปเกิดเป็น นางฟ้าที่อยู่ในปราสาทหรือวิมานที่มีน้ำล้อมรอบนะครับ ในหนังสือธรรมะก็เช่นกันนะครับ ยังมีบทสวดถวายน้ำพระด้วย โดยเชื่อว่าการถวายน้ำจะทำให้เรามีสมาธิ มีความสุขสงบ ผ่านอุปสรรค ไปได้ด้วยดี เกิดเป็นกุศลนั่นเองนะครับ ยังมีอีกเชื่อว่านะครับ มีจิตใจที่บริสุทธิ์เหมือนดังน้ำที่บริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย ชีวิตมีแต่ความราบรื่น เหมือนน้ำที่ลื่นไหล มีพละกำลังอายุยืน คล่องแคล่วว่องไว มีชื่อเสียงและบริวารมาก เงินทองไหลมาเทวา มีใช้ไม่ขาดมือ มีผิวพรรณผ่องใส สติปัญญาดี และมีความสุขครับ เพชรจึงอยากเชิญชวนเพื่อนๆ พี่น้อง FC ทุกท่าน มาร่วมทำบุญที่วัดนะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาเลย รอบที่แล้วเราได้ทราย ได้หินนะครับ ได้ปูนเข้าวัดนะครับ รอบนี้เราจะนำน้ำเข้าวัดกันครับ บัญชีที่เพชรใช้ก็คือมีชื่อเพชรและชื่อพระอาจารย์นะครับ ที่ใช้สร้างพระสีวลีใหญ่ตั้งแต่สมัยปี 2563 ครับ ใช้บัญชีนี้มาตลอดครับ ก็รายละเอียดก็จะชี้แจงให้พี่ๆน้อง FC ทุกท่านได้ทราบแน่นอนครับ เพื่อความโปร่งใสนะครับ เราก็ทำมาตลอดนะฮะ ก็ใช้รูปนี้ครับ บางทีที่ให้กลุ่มสมาชิก Facebook นะครับ ช่วยสมทบทุนมานะครับ บางครั้งก็เอาวัตถุมงคลไปประมูลให้เขาโอนเข้าบัญชีนี้ เพื่อให้ที่มีเงินเข้ามาทำพระสีวลีใหญ่นะครับ เราก็ทำทุกปีนะครับ ทำให้วัดนะครับมีสถานที่ให้คนกราบไหว้นะครับ นี่เราทำบุญกันจริงๆครับ ใครที่สนใจทำบุญก็ร่วมโอนเข้าบัญชีพระอาจารย์ได้เลยนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ขอให้จงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทอง จากการค้าขายเงินทองไหลมาเทมา สมความมุ่งมาดปรารถนาด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ